ครับสบายดีเนาะพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งเด้อพี่น้องสะโบเพิ่นสิมาโชว์ฝีมือเพิ่นสิมาตำบักหุ่งสู่กินเด้อพี่น้องยำยำอันนี้ก็สิเป็นน้ำอ้อยเนาะสะโบเพิ่นซื้อมาหวานหวานทุกคนสะเอิญยังบ่ทันชิมเนาะไอออฟกินบ่น้ำอ้อย เอ้าก็เรียกว่าไอออฟ
ค่ะ
ตอนบักหุ่งสะโบก็คักอหลีพี่น้อง
ครับเอาเนี่ยแซ่บ
พี่จันเพิ่นก็หิวข้าวเนาะเพิ่นกินข้าวกับเผอกับแกงหน่อไม้
มาเด้อพี่น้องสบายดี
<laughs> ข้าวเช้าเพิ่นจนสิเที่ยงทุกคน
กินแกงหน่อไม้พี่น้อง
อาหารหลักของสาวลาวเมื่อวานนี้กินแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็กินแกงหน่อไม้เด้อทุกคน กินยามใดก็แซ่บยามนั้นแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
จากแกงหน่อไม้ไปยัก เผลอ
สาวหญิงสาวเอิญก็มาแล้วเด้อพี่น้อง
สบายดีทุกคน
สบายดี
แม่มักม่วง
อืมหมักม่วงสุกพี่น้องฤดูหมักม่วงก็มีแต่หมักม่วง
เอิ้นมะม่วงปุ้มบ่หรือมะม่วงแก้วบัดนี้
ใครเอามา
ม่วงอิหยังม่วงแซ่บเด้ม่วงอันนี้
ใครเอามา
ไอ้ตึง
อืมแซ่บบ่
นั่นน่ะกินเลยก็ตามโมโหเลย
กินแล้วเด้อ
มันบ่ได้กินอะไรเลย
ก็บ่แซ่บแหล้วกินหลายคน
ไปเอิญ
สะโบสิกินเบิดบ่เสาะหลายนี่
เบิด
อืมสะโบว่าเบิดเด้อทุกคน
นั่งกินอยู่สามชั่วโมงเนาะ
กินหลายคนแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
เรียกตัวมันจะมันกินได้ไหม
จงไว้กับกระเทินเตรียมทุบน้ำก่อนนะพี่น้องเอ้ยอืม
หุยเพิ่นหอมหมักม่วงพี่น้องงัวก็กินหมักม่วงเด้องัวบ้านสุรินทร์นี่
ซุปสิเป็นเมนเลยก็ยังเลยนะ
แซ่บแรงหิวข้าวแล้วก็แซ่บ
แซ่บแซ่บเนาะ
กินข้าวแซ่บเสียงเหมียง กินสวยๆเด้อทุกคน
ใส่เดียวกัน
<laughs>
นี่คือข้าวเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้าวเช้าน่ะบ่แม่นหยัง พี่จันเพิ่นเราก็ตื่นแต่นอน
มาไปอีกแล้ว
<laughs>
ลูกเขาอยากไปครับ
เอาไปกินนะ
เออได้
เลย
เอากับบ้าน
มันถ่ายคลิปแบบนี้บ่
สาวสาวเอิญน่ะเป็นสาวเอยทุกคน
อืมอร่อย
เห็นน้ำอ้อยเพิ่น
อืมหวานเนาะ
อยู่เป็นครอบครัวเด้อทุกคน
ครอบครัวหันตาโอ้ยตกอีกแล้ว
อันนี้ก็เป็นแกงหน่อไม้
อ้ามันเบิดแล้วโย
เพิ่นแบ่งมาให้นะทุกคนใส่ถุงยางหมากเล่นหมากนาวเด้อทุกคน
โย
โรงเรียนบ้านเราน่ะขายเนาะ
พี่จันเพิ่นสิเป็นคนไปตำเนาะเพิ่นตำแซ่บเด้อตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำกระปุ่นเพิ่นตำแซ่บเด้อพี่น้อง
กระเทียมมีบ่
มาเบิ่งฝีมือการตำบักหุ่งของสะโบเนาะทุกคน
ได้กะละมังน้อยกะละมังน้อยจะขาหมดเมื่อวานเนี่ยไปใส่
เด้ เด็กกะเออกะละมังน้อยเจ้าอยู่พื้นตะแคร่เครื่องครบเด้อพี่น้องมื้อนี้แซ่บรับรองว่าแซ่บฝีมือสะโบ อยู่บ้านไกลๆก็มาตำบักหุ่งให้เอื้อยกินแหน่
คิดฮอดบ้านเด้
คิดฮอดบ้านเพิ่นว่าเพิ่นจากบ้านไปถือว่าไกลเติบเด้อพี่น้องอยู่ใต้เอาจักหน่วยเอาตามอายุไผตามอายุเอื้อยหรือตามอายุเจ้า
อายุเฮาซะเนาะ
<laughs> มักพริกก็เผ็ดเผ็ดเด้อทุกคน
กระเทียมอยู่ไส
มักพริกเก็บมาแต่นำหมู่พู้นอยู่นำหมู่สากนั่นล่ะฝีมือสะโบนี่บ่แม่นย่อยเด้อทุกคนตำขายได้พู้นแหละ
อืมไปผักไว้กันผงอิโยโมโตะ
ใส่หลายแซ่บหลายนะทุกคน
กันบ่ให้มาพริกมันผง
ปรุงรสก่อนเนาะ
บ่ใส่น้อยหนึ่งตำบ่ให้อันมักพริกมันผงหั้นนะ
อืม
คันบ่ใส่แล้วมันสิผงสิตาอืม
ใส่กะปินำทั้งทุกคนจั่งแซ่บบ่ทันได้ตำแต่ว่ากลิ่นน่ะหอมแล้วพี่น้อง
แซ่บแน่นอนมันเครื่องครบ
สาวลาวนี่เฮ็ดกินแซ่บเด้อ
ตำอย่างเดียวบ่ปากบ่เว้าเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นย้านผิดสูตรเพิ่น สูตรเพิ่นก็คือว่าตำ ตำบักหุ่งบ่ปากเนาะพี่น้อง <laughs> ตามด้วยปลาแดกปรุงเด้อทุกคน
เปิดใหม่เลย
ยังไม่ได้มืดมาทำ
บ่
หอนเลย
จางอีกหน่อยหนึ่ง ตำลาย มันน้อยดอกลายเติบอยู่ ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ลายแซ่บลายใส่แล้วก็ใส่อีก
ใส่แล้วใส่อีก
เหนียวก่อนบาดหนึ่ง ครกคือน้อยเด้
อืมครกก็อยากน้อยแหละ มี เอฟ ซี บอกว่าครกบางแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวใกล้จะแตกแล้ว เอฟ ซี บอกว่า ก็บ่ได้บางปานใดเด้อทุกคน เพราะว่าเป็นครกเหล็ก
ซิมก่อนเด้อพี่น้อง
อืม น้ำลายแตกแล้ว
ปลาแดกบ่พอใส่ปลาแดกอีกหน่อยหนึ่งก่อน ตำลายแหน่จักหน่อย เผ็ด ขนาดเลย โคกน้อยพี่น้องเอ้ย โคกใหญ่ต้องเข้าแล้วแหละสลินเอ้ย
เป็นอะไร
โคกมันน้อย น้อยพี่น้อง นี่คือแบบ ของคู่กันเลยกับตำบักหุ่งนี่คันมีตัวนี้ใส่นี่คือแบบแซ่บแฮง
หอมเลย
นี่ไปก่อน
มานั่งถ่าซีมพี่น้อง
สีกันนะ
อืมเป็นตาแซ่บแฮงหลายทุกคน กะทิในใส่บ่จุ
เอาไว้โรยหน้า
อืม อันนี้ก็สิเป็นในกะทิแก่แล้วเนาะทุกคน
ซิม จางจ้ะ
เฮ็ดยังบ่
เป็นไร
พอแล้วบ่ คือจันเพิ่นบ่มักของพี่ปานใด
ใส่
ให้
ใส่จานบ่บ่พอที่ใส่จาน
แซ่บแฮงทุกคน เดินมาเบิ่งไกลๆดูหน้าตา เผ็ดเผ็ด คิดจานรสพี่น้อง
เอาแบบ
อืม สุดยอด
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย นี่เทลงนี่รด
อื
เอามาเม็ดกระถินมาห้อยนะ
ม
แต่แซ่บบ่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกันเด้อ
กินโรยหน้า พาพี่น้องไปเบิ่งผักกับแกล้ม ผักกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ผักบัวละพาที่ไปเก็บมาเมื่อวานนี้ทุกคนงามงาม งามมาแท้เอาว่า
นี่ นะ
อืม สโบเพิ่นซื้อมาผักเบิ่ง ราคาเด้อทุกคนสโบเพิ่นซื้อมาเมื่อวานนี้ เพิ่นบอกว่าแบ่งไว้กินกับตำบักหุ่งแหน่
ซื้อมากินกับตำบักหุ่ง ใช่เลยก็ ใส่ใส่จาน
อืม
นี่เนาะ
ไปวางใส่กระโปรงไปก่อน มาเด้อทุกคนกินตำบักหุ่งนำกันเด้อ กินตำน้ำกินตำบักหุ่งนำสะโบสะดินสะเอิญสะหญิงเด้อพี่น้อง
อืม ตำบักหุ่งผักหลายๆพี่น้องเอ้ย
อืม
สุดแซ่บอาหารบ้านเฮา
ที่เขาไปแล้ว
อ้าว
ทางนี้บ่คะจังซี่บ่
<laughs> โอ้ยมานั่งลงมันอยากตำ
ที่สุดของที่สุดเลย
ไปเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งเด้อเอา
แม่นยังจะเลี้ยงวัวบ่ อย่าเป๊ะปล่อยเขาเด้อ เขาอยากซื้อไก่มันซื้อไก่ยาว ก่อน
บักหมูหรือว่ากินตามบักหุ่ง
ว่าลูกชายมึงมาบอกไม่ใช่มาบอกไม่ใช่มาซื้อขนมให้เฮากินให้ผมว่า
เต้เนาะ
ขึ้นมาสะเอิญ
เอา มาแป๊บนึงก็บ่ได้เหรอ
บัวลพาพี่น้องงามงาม ฟ้า
อ๋อเดี๋ยวนี้เมื่อวันอยู่นี่ อืมอืม
แซ่บพี่น้องเอ้ย
หมู่เพิ่นมาบ่ อืม
ชาวหญิงเพิ่นกำลังมาแต่ซื้อเพอเนาะ
อยากกินเผลอ
<laughs> เพิ่นกินตำบักหุ่งบ่ได้เด้อทุกคนเพิ่นเป็นกระเพาะ กระเพาะหลัก
ก็นั่น จอย
อืมมาเด้อทุกคน มากินตำบักหุ่งนำสาวโบสาวเอิญสาวพี่จันเด้อ
ชอบพี่จันเด้อ
อืม
มามาพี่น้อง
เผ็ด อืม
กินเผ็ดๆร้อนๆน้ำอ้อยเย็นๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบอกว่าฉันจะซ้ำก่อน เออ
เผ็ดพี่น้องเอ้ยกินน้ำอ้อย ตำเองก็เผ็ดเอง
เอาอายุสาวลินนี่เนี่ยยังอีกห้าหน่วยจึงสิฮอดสี่สิบเด้อพี่น้อง
หน่อยยังปวดยัง
ย้านกินบ่ได้ <laughs> ย้านกินบ่ได้อยู่ทุกคน เถียงกันแล้วพี่น้อง
สิเที่ยงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบดแล้วก็ใส่แมงจีจี้เด้อพี่น้อง
อืม เห็นบ่
เบิ่งสีหน้าสาวเอิญเป็นตาบ่แซ่บแท้ตำบักหุ่งกะ นี่คือคนอกหักนะพี่น้อง
เขากินข้าวแล้วแล้วนะ
<laughs>
ก็แซ่บอยู่หาเฮากินข้าวแล้วแล้วแล้วมันพอได้กินบ่เต็มที่นะ
อืม อืมข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ข้าวปุ้นคุยตำบักหุ่งเป็นอาหารที่แซ่บเด้อพี่น้อง
ขนมจีน
อืมเผ็ดแฮง
อืมภาษาไทยก็เอิ้นขนมจีน
บ่าวออฟเพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นก็เลยฮู้พี่น้อง
เออนี่แบบนึงกับเขาเขาโจรลูก
ข้าวโจร
เนี่ยมั้ง
กินกับผัวสองคน
แซ่บจักนัว
มันขึ้นจอนเสือขึ้น
สิเหลือ
แกงหน่อไม้มาอีกแล้วทุกคน
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่
สรุปเพิ่นเอาแกงหน่อไม้มาสู่กิน
อ้าว
ไปหาหน่อไม้บ่
เออ
หาในในกองเป็นบ้าน
อืม
เดี๋ยวมากัดปากกูเด้อ
แกงหน่อไม้ไผบ้าน
อืม
กัดทิมซะก่อนลูกอันมา
บ่
นี่กัดขวดมันนี่กัดถิ่มซะก่อน
พี่น้อง เพิ่นแกงใส่แมงขนูนพี่น้องอื้อเป็นตาแซ่บอีหลี
โอ้ยบักขาอะไรเนาะ
ป๊าด
เดี๋ยวเด้อ
แอคชั่น
หนึ่งสองสามแอคชั่นหนึ่งได้
ด้วนอันใบเนี้ยเนี่ย
ฮะ
แบงแกงจะใบเนี้ยเนี่ย
ผักหวาน
อ๋อ
ตำหุงบ่
โย
โอ้โหมาเศร้าเนี่ย
บางวัน
มือเหมือง
คุณไปบุญวันบ่แม่นบ่ไปบุญบ่นะ
บุญจ้ะ
มันดึง ไปบุญบันดุงเมื่อวาน โอ้ผู้สาวคุณพวงกันเด้อ
อืม
เห็น เห็น
เขาขึ้นมาแล้ว
อืมเห็นพอดีบอก
เห็นห้างแว่นกำลังไปอื้อ
เออ
เหลือก็ไปใจจะไปก่อน ลุงโก้กับบ่าวใหม่นะน้องก้น อืม
มันลุก
พวกนั้นมานำเอื้อยเอื้อยกับมาเฮือนกับบ่เมื่อจะบ่ไป
เครียด
เฮ็ดทั้งฮ้อน
เขาเป็นหยังเขาจะมาเลาะส่งกันหัวหน้ามันก็ได้
เดี๋ยวจะลงมันเลย
เบิดตำบักหุ่งสะโบแซ่บแฮง
แล้วแต่ลงกับสิตายแต่ผู้อยากกันติเนาะ
แล้วแต่อารมณ์กับสังคมบ่
เบิดเด้อพี่น้องตำบักหุ่งกับเบิดแกงน้ำใหม่กับเบิดพี่น้องพวกโพว่ากินเนาะพี่น้อง แซ่บหลายสะโบเพิ่นตำนี่แซ่บแซ่บเลยทุกคน คลิปนี้ก็ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อไปนะพี่น้อง คลิปนี้ก็สบายดี